สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้นะคะ oh, เราก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่วัดชากใหญ่นะคะ <Only pieces S 1> อำเภอคลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ นี้ค่ะเราก็ได้เดินชมนะคะสภาพของวัดนะคะก็จะมีรูปปั้นนะคะมากมายทีเดียวเลยนะคะแล้วก็ทริปนี้เป็นครั้งแรกของเรานะคะที่ได้มาเยี่ยมเยือนนะคะรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ people still make mistakes it isn't perfection what is it we chase bow for your 15 seconds of fame it's your time give me the messy give me the pain a rose will not grow without the rain i wanna be someone who says there's more than me to